ต้นใหญ่ก็รดวันละครั้งนะฮะสำหรับต้นใหญ่นะฮะ ให้น้ำวันละครั้งนะฮะ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่
ปู
ปู่จ้า
จ้า
ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโก อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่ มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมี องค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง
นะเมื่อเราเสียบสายยางเข้ากับ
หนุนนำด้วยบุญความ
นะ ท่อที่เดินไว้นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ
องค์ปู่ปาริจิต
มันก็จะมีน้ำนะฮะ ไหลออกมานะจิ๊ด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 นี่นะครับเห็นไหมครับ
พิชิตหมู่มารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้
เราก็ไม่ต้อง นะฮะลากสายยางมารดน้ำให้กับต้นโมกแล้วนะฮะ
ขอบารมี องค์ นำทาง กราบปู่ลงถิ่นดินนี้
นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่พี่ที่เขาทำไว้เนี่ยเขาก็บอกว่า
ด้วย
นะเพื่อเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะ
จิตนะ
มันจะมีตะไคร่นะฮะมาอุดรูนะให้เราคอยสังเกตนะฮะแล้วก็เอาเข็มนะฮะมาทิ่มตรงรูเนี่ยที่มัน มันตันเนาะนะฮะที่ตะไคร่น้ำมันจับเนี่ยนะครับ มันจะได้ นะใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่น้ำก็จะหยดติ้ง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 แบบนี้นะครับ นี่นะเป็นแนวรั้วต้นโมกเนาะนะครับ จนมาถึงทางเข้าเนาะนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะพี่อิสระนะครับ สำหรับแนวความคิดเนาะนะฮะ ผู้นำในการที่จะทำให้ นะ เอฟ ซี นะฮะ ที พี ทั่วโลกนะมีส่วนร่วมในนะ เรียกว่าบุญสัมพันธ์นะครั้งนี้เนาะนะครับผมนะ ตั้งแต่การมีรั้วต้นโมกนะหลังจากนั้นก็มาเดินระบบ น้ำนะให้กับ นะรั้วนะแล้วก็ต้นไม้อีกนะเห็นพี่อิสระบอกว่าจะทำย้อนไปทางไอ้ที่ดินเก่าด้วยนะที่ ที่ที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอีกนะฮะก็คือ ทั้งหมดเลยนะฮะแนวรั้วรอบลานองค์ปู่เนี่ยนะฮะต่อไปก็นะจะดูแลได้ง่ายขึ้นแล้วนะเห็นใจสวเนาะนะยิ่งตอนนี้เราอยู่กันน้อยคนด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะนะครับ ต่อไปคือนะแค่เปิดวาล์วนะเปิดก๊อกตึ้งเดียวนะครับ ต้นโมกรอบลานองค์ปู่นะครับก็จะนะได้รับน้ำนะอย่างทั่วถึงนะไม่ต้องมาเดินลากสายยางแล้วเนาะนะครับ ทำให้ครบนะ ทุกด้านเลยนะครับผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที พี ด้วยนะครับ นะที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะพี่เสือได้เห็นคอมเมนต์ของหลายๆท่านพี่มาบอกแล้วนะนะครับ นะเราก็ได้ร่วมกับ รั้ว รอบองค์ปู่นะสามต้นนะซื้ออะไรแบบนี้นะฮะ นะเราก็ได้ร่วมกับระบบน้ำด้วยนะซื้ออะไรแบบนี้คือแบบเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะนะ คืออะไรที่เป็นดีๆแบบนี้อยากให้พิมพ์กันเข้ามานะอ่านแล้วมันใจฟูนะคุณผู้ชมนะ นะสิ่งดีๆอะไรก็ตามนะฮะ นะคนละเล็กคนละน้อยหรือว่า นะความรู้สึกอะไรที่ คิดว่าเราพิมพ์ออกไปแล้วเป็นบวกต่อคนอ่านนะครับอยากให้พิมพ์กันเข้ามาเนาะนะบางครั้งมันไม่ใช่ส่งผลแค่ต่อเสือพาไปคนเดียวเนาะ นะ นะคุณผู้ชมท่านอื่นๆนะที่อยู่ในช่องที่ดูในคลิปที่เห็นในไลฟ์สด นะเขาก็พี่เสือเชื่อว่าทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกันแหละนะครับเห็นข้อความดีๆอะไรแบบนี้ที่เราได้มีส่วนร่วมในการทำดีนะคนอื่นเห็นนะครับทุกคนก็จะรู้สึกดีนะมีพลังนะเกิด ความอิ่มอกอิ่มใจนะไปกับท่านด้วยเนาะนะครับ นี่เห็นไหมดอกนู่นโอ้ยสวยจังนะครับ ดอกโมกนะเห็นเขาบอกว่า นะครับ ต้นโมกเนี่ยนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยนะฮะ ดอกจะกลิ่นหอมเป็นพิเศษเลย